1.26 ก็คือว่าเราได้ บวก 1.26 ใช่ไหม เนี่ยเราก็ได้แล้วว่าณจุดนี้สูงสุดคือ
ส่งเลยเปล่า
1.26 1.26 เนี่ย วิธีหา ก็อยู่แค่นี้ ทีนี้เลยใช้คำว่าของทะเลเราเนี่ย คือจะใช้การอ้างอิงจากมาตราน้ำเราก็ต้องหมายเหตุเอาไว้ด้วยว่า ระดับน้ำ ที่เราเนี่ย อ้างอิงจากค่าระดับ มาตราน้ำพ.ศ. 2561ของกรมสากองทัพเรืออะไรว่าไป ให้มันมีที่ไปที่มาเราก็ใช้คำว่า ท้องถิ่น ไม่ได้ เราก็ต้องใช้ตัวนี้อ้างอิง ทีนี้มันก็มีทั่วอ่าวไทยเราและอันดามันอยู่แล้วเราไปตรงไหนเนี่ยเรา พี่อยากให้ใช้ตัวนี้มันเป็นตัวที่ว่า เอาใช้กันอย่างน้อยเรามีตัวอ้างอิงจากนี้ได้เรียนน้ำได้ มันดีกว่าเราไปถามคนขับเรือน้ำทะเลเหมือนแม่น้ำน้ำแม่น้ำมันลง นิ่งเป็นเดือนเดือนของทะเลวันหนึ่งเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ เพราะไม่แต่ของนี่ไหมน้ำขึ้นลงมันจะมีให้เป็นเดือนเดือนเลย ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าอยากเช็คเป็นเดือนโฟกัสไม่ต้องมาคิดแบบนี้ก็ได้ มาดูหน้านี้เลยก็ได้ต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่แต่มันของเดือนนั้นๆต่ำสุดของเดือนนั้นๆแต่ต่ำสุดอันนี้เป็นต่ำสุดของปี61ปี61ปีเดียวนะ ปีที่เราสำรวจปี61แต่สูงสุดนี้ บังเอิญมันไม่เป็นปีแบบต่ำสุด มันสูงสุดมันบอกเป็นแบบ real time ให้เราดูเราเลยเอาสูงสุดของเดือน มาใช้ก็สามารถรู้ว่าเดือนเราสำรวจเนี่ย น้ำขึ้นสูงสุดเท่านี้ ถ้าเราไปอย่างน้ำดับน้ำเกินนี้ไปเนี่ยเราพิจารณาแล้ว หมุดผิดหรือเปล่า หมุดเราผิดไหม หรือแบบมันไม่ใช่ระดับ MSL แล้วมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ ถูกไหมมันก็มาคาดเดาหมดระดับเราได้ว่า MSL ของเรามันอยู่ระหว่างนี้ ต่ำเท่านี้สูงไม่เกินนี้ของผิวน้ำของผิวน้ำนะ มันหมุดของเราบนฝั่งนี้ฝั่งสูงจากผิวน้ำขึ้นไปเนี่ยก็คงไม่น่าเกิน บวก2บวก3หรอก แถวๆนั้น เหมือนอันนี้อยู่ที่บวก3บวก2เห็นไหมก็โอเค MSL เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้ เราอย่างน้ำมาเนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ย อย่างเนี้ย เราก็จะเอาวิธีคิดเอาไปนำใช้กัน นะพี่อยากให้ต่อไปให้ใช้ตรงนี้ แล้วพี่จะตรวจพี่ก็จะประมาณนี้แหละ ประมาณวิธีการนี้ซึ่งมันก็ ถามว่ามันแม่นไหมมันก็ไม่รู้จะคิดยังไงแล้ว ก็นี่ถือว่าเป็นตัวที่สามารถเอามาใช้ ในการอ้างอิงเราได้ดีกว่าไป สมมุติท้องถิ่นขึ้นมา มันคาดเคลื่อนเยอะ นะเวลาเราไปคุมงานต่างๆแบบคนมาปั๊บเขาจะรู้ว่าโอ้พื้นที่นี้โอ้มันต่ำตรงนี้เหรอ เขาเปิดดูในนี้ เขาก็ดูเป็นเหมือนเรานี่แหละ เขาก็ดูแบบเรานี่แหละเขาก็ดูแบบพี่นี่แหละ พวกพี่ไปคุมงานแถว คลองหลวงคลองด่านอะไรต่างๆพี่ก็เรียนเลยนะแบบนี้ เวลาไปหาต่ำสุดกันตรงไหนยังไง หาเขื่อนไส้กรอกที่มันจะจมน้ำลงเท่าไหร่อะไรพวกเอาตรงนี้มาคิด ถ้าเดินดับแล้วอ้วกตาย จากเดินดับจากหัวหินขึ้นไปหาเนี่ย ถูกไหมจากสถานีน้ำนี้ขึ้นไปเนี่ยเราก็ประมาณการประมาณนี้ ก็เป็นวิธีง่ายๆอยากให้นำมาใช้กันในการเอามาอ้างอิงในผลสำรวจของงานทะเลเรา นะก็ประมาณนี้แหละ
พี่เจี๊ยบอะคะแล้วถ้าสมมติว่าไอตัวงานทะเลเองเนี่ยที่เขามีหมุดเดิมอยู่แล้วแล้วเราไปใช้หมุดเขาเนี่ยโดยที่เขาก็ บอกว่ามันเป็น MSL เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็น MSL จริงเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมพี่
เราจะรู้ได้ไงใช่ไหม
ใช่
ก็หาหมุดอื่นมา calibrate อ่ะ เอาก็มีเท่านั้นน่ะ หมุดของหมุดเราใช้เท่านี้
ซึ่งที่เราใช้เนี่ย
เราไปหาหมุดในพื้นที่สิ
ก็คือเป็นหมุดที่เขาบอกว่ามันเป็น
ใช่เขาบอกมันเป็นอย่าลืมว่า
เราไม่รู้อ่ะ
ทุกหน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็ต้องเดินระดับ จากเกาะหลัก หมุด BMA หมดตัว ฉะนั้นการระดับมันอยู่ในชั้นงาน3หรือชั้นงาน2หรือ1แล้วแต่หน่วยงานนั้นจะใช้ ถ้าหน่วยงานที่แม่นที่สุดน่าจะเป็นของทหารที่ก็เดินชั้น1ใช่ไหมเจ้าประธานเจ้าท่าเราเดินชั้น3ผิดได้เท่าไหร่ล่ะต่อกิโล ผิดได้เซนหนึ่งต่อกิโล สมมุติเอานะ มันก็ error ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกี่ครั้งล่ะ ทำกี่ครั้งมันก็ error ของแต่ละหน่วยงานบางที่หน่วยงานตั้งคู่อย่างเงี้ย เจ้าท่าตั้งนี่หน่วยงานหนึ่งตั้งนี่ ผิดกัน60 เซนไม่แปลกนะ ผิดกัน60 เซนนี่ไม่แปลก เพราะแต่ละคนก็เดินสายมาจาก ต้นสกัดตัวเองเดินมา ก็ผิดตามชั้นงานตามระยะทาง12 square root K เดินมาเรื่อยๆ มันก็เป็นความผิดเราเฉพาะของหน่วยงานเรา ถ้าเราตรวจสอบเอามาตรวจสอบดูเนี่ยไม่มีทางเข้ากันได้สักหน่วยงาน แม้แต่หน่วยงานเดียวกันเอากรมท่าเราเดียวกันนี่แหละ เดินไปก็เข้ากันไม่ได้มันจะผิดตามชั้นงานที่ยอมรับได้ เราเอา12 square root K คือ12 รูทระยะทางมาคิด ว่ามันผิดของนั้นอ่ะมันเกินไหม อยากรู้ง่ายๆลากจากเกาะหลักขึ้นไปเลยเราอยู่เนี่ย ลากระยะทางกี่กิโลจากเกาะหลักไปหาดูซิมันผิดเท่าไหร่ ก็รู้ได้เหมือนกัน คร่าวๆอันนี้วิธีการคิดแบบดักคร่าวๆดู เพราะฉะนั้นเราจะไปดูว่ามันเอาหน่วยงานมามันแค่ใกล้เคียงกันไม่มีทางว่า นั่นหรอกผิดกันอยู่ที่ error ของชั้นงาน ถ้าหน่วยงานที่ดีที่สุดคือเดินชั้นหนึ่งของ ทหารของเขาเท่านั้นเอง ก็เหมือนที่เราเรียนมาแหละก็รู้อยู่แค่นั้นถามว่าเขาจริงไม่จริงมาเงี้ยมันก็อยู่ที่เราเชื่อเขาได้ขนาดไหนบางทีของเราเองด้วยกันนะหมุด สายดับสองสายเดินจากต้นแม่น้ำท้ายแม่น้ำไปหากันนะ เป็นขั้นบันไดเขาเรียกบ้องแตก แต่เราก็อยู่ในชั้นงานนะ ก็เราเอามาเฉพาะงานของเรา ก็ประมาณนั้น ถามว่า เรามาใช้ถ้ามีหมุด ข้างเคียงมาใช้กันเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงกันอยู่แหละ แต่มันไม่เข้ากันเป๊ะๆหรอก ผิดกันเป็นเซน5เซน10เซน เป็นปกติ ประมาณนั้น ถ้าเราจะสมมุติ MSL วิธีสมมุติที่ดีที่สุดคือไปสถานีน้ำของหน่วยงานนั้นๆดับน้ำเขาเท่าไหร่เขาเรียกว่าอ่าน zero gauge สมมติว่า สถานีของกรมชลประทาน ในแม่น้ำนั้น เขามีสถานีวัดดับน้ำของเขาสมมุติ ตรงนี้อ่านได้ 2.10 เมตร จากไหน จาก zero 00 คือ zero ถ้าน้ำคือ gauge เขาเรียกว่าจากสูงจาก zero gauge อยู่ 2.0 เมตรที่ zero gauge เขาเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ MSL ก็ต้องเดินระดับ MSL มาลงผิวน้ำสมมติตรงนี้ได้เท่ากับ 4.50 เมตร MSL เราก็รู้ว่า 2 เมตรเท่ากับนี้ MSL ถ้าศูนย์จะเท่าไหร่ก็คือ 4.5 ลบ 2.10 ออกมา ใช่ไหมก็ได้เท่าไหร่ลบที่
2.4 2
zero gauge นี้คือเท่ากับเท่าไหร่
2 4 2.4.
ไปนะ 2.40 ใช่ไหม ก็ zero gauge เท่ากับ 2.40 เมตร MSL เรารู้แล้วว่าเอา zero gauge มาบวกได้เลยบวกกับนี้เราก็รู้ว่า MSL เท่าไหร่ พอรู้ zero gauge ตอนนี้วันไหนก็ช่างมาอ่านได้ที่ 5.70 เนี่ย เมตรของท่าน้ำเนี่ย แล้วเป็นเท่าไหร่ MSL ก็เอา zero gauge ไปบวกเท่านี้บวกด้วย 2.0 เท่ากับ MSL นะ ก็เท่ากับอะไรก็เป็น 5678.10 เมตร MSL เนี่ยมันก็ได้แล้ววิธีหา zero gauge ถ้าอยากรู้ว่าเราสำรวจแล้วเนี่ย ซึ่งมันมีที่พี่แนะนำไปไอตัวอะไร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะเขามีถามนี้นะมันเขา real time เลยที่เคย present นะ ตอนนั้นจะมีของเขาเลยดูในเน็ตได้เลย search ปั๊บ มันจะมีเลยสถานีน้ำไหนในคล้ายๆอย่างเนี้ยแต่ในของแม่น้ำที่มีเขื่อนนะ มันมีสถานีน้ำในแม่น้ำนั้นๆอย่างปิงวังยมน่านมูลชีอะไรต่างๆเนี่ยมีหมดเลย เราไปทางไหนปั๊บไปหาหัวท้ายแบบพี่อะเอาสำรวจรู้เลยว่าตรงไหนประมาณกี่ MSL ใกล้เคียงมาก หรืออยู่ระดับจากเขามาก็ได้ ซึ่งมันถึงนี้มันก็ไม่ไกลกันมาก พ่อของเขาพวกนี้เขาก็เป็นหน่วยงานของเอกชน การไฟฟ้าผลิตเขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่ดี ซึ่งเขาจะดูปริมาตรน้ำต่างๆ น้ำท่าเนี่ยเขาก็อิง MSL เหมือนกัน เราก็มาใช้แล้วก็ ปราสูก็อ้างอิงจากหมุดของ สถานีน้ำของหน่วยงาน การไฟฟ้าผลิตอะไรก็ว่าไป หรือมาเล เอาคร่าวๆระดับสมมุติ ซึ่งสมมุติใกล้เคียง MSL ก็ได้ ไม่ต้องไปออก 10 ออก 20 อะไรอย่างเงี้ยในสมมติเฉยๆนะ ซึ่งถ้าเราสมมติใกล้เคียงหน่อยเนี่ยเวลาเราบินโดรนทำ ground control วางออกระดับลอย หรือพิกัดลอยออกจากมือถือเอาเหวี่ยงไปแล้ว ระดับลอยออกจากพวกนี้มันใกล้เคียงเวลาดึงมาให้มาก มันจะใกล้เคียงค่าสมมติชุตตะใช้ค่าสมมติบ่อย มันเลยพยายามที่ระดับออกค่าดับบางทีก็พยายามให้มันใกล้เคียง MSL มันก็จะได้ค่าดับที่ไม่ต้องดึงลงมามาก ดึงระดับโดรนลงมามาก ประมาณนั้น อ่ะจบเกิน5 นาทีแล้วเนี่ย โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
นะยังไงพยายามเอานี่มาใช้ อย่าให้มันประดับ